สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความบทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์มานำเสนอครับ รำชั่วโทษภาค บูชายัญนางปราชญ์เพื่อไทย กลายเป็น Talk of the Town ตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาตลอดมาจนสัปดาห์ใหม่ กับวาทกรรมที่กลั่นกรองจากสมองนางปราชญ์ผู้ฉลาดแสนรู้ไปเสียทุกอย่าง แม้จะเป็นเพียงการอ่านสคริปต์เท่านั้นก็ตาม โดยเฉพาะประเด็นอิสระของธนาคารแห่งประเทศไทย นางผู้ชาญฉลาดอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคเพื่อไทย โจมตีใส่ร้ายธนาคารแห่งประเทศไทยแบงก์ชาติอย่างเต็มพิกัด อ้างว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นอุปสรรคฟื้นเศรษฐกิจ กดดันรัฐบาลใช้แต่นโยบายการคลังเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศชาติโดยเฉพาะเศรษฐกิจ การที่แบงก์ชาติไม่ยอมลดดอกเบี้ยทำให้เกิดภาระหนี้ของรัฐบาลเพิ่มขึ้น เรื่องนี้ถือว่าเป็นปัญหาและอุปสรรคสำคัญมากๆในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ เพราะนโยบายทางด้านการคลังถูกใช้งานเพียงด้านเดียวมาโดยตลอด และทำให้ประเทศของเรามีหนี้สูงมากขึ้นและสูงเพิ่มขึ้นทุกปีจากการตั้งงบประมาณที่ขาดดุล ถ้านโยบายการเงินที่บริหารโดยธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ยอมเข้าใจและไม่ยอมให้ความร่วมมือ ประเทศของเราจะไม่มีทางลดเพดานหนี้ได้เลย แน่นอน สิ่งที่นางปราชญ์สำรอกสำรากออกมาไม่ผิดด้วยตรรกะทางเศรษฐศาสตร์ และการออกมาโชว์ skill ด้านเศรษฐกิจแสดงผลึกวิสัยทัศน์ด้านการเงินการคลัง ฟาดแรงตีแสกหน้าแบงก์ชาติของหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ซึ่งไม่มีหน้าที่ในการดูแลบริหารนโยบายรัฐบาลในด้านเศรษฐกิจ ดูเหมือนไม่ส่งผลใดๆต่อธนาคารแห่งประเทศไทยทั้งในด้านนโยบายและการบริหารงานบุคคล หากเสียงเห่าหอนกระโชกข่มขู่นี้ไม่ใช่เสียงฉอเลาะจาก DNA นักโทษเด็ดขาดชายคดีฉ้อโกงกินประเทศชาติบ้านเมืองทักษิณชินวัตร บุคคลที่สังคมไทยปฏิเสธไม่ได้ว่ามันคือนายใหญ่เจ้าของพรรคเพื่อไทยตัวจริง และนางคนนี้คือบุคคลที่ถูกวางบทบาทให้สืบทอดเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่3ของตระกูลชินวัตร แบงก์ชาติคือมาตรฐานการเงินของชาติมาตรฐานของประเทศของประชาชน ไม่ตกอยู่ในอาณัติของใคร พรรคการเมืองไม่สามารถสอบผลประโยชน์ทางการเงินของชาติ เหมือนเมื่อ 15-20 ปีที่ผ่านมา จนต้องมีการตราพระราชบัญญัติธนาคารแห่งประเทศไทยให้อิสระในการปฏิบัติภารกิจมากขึ้น เหมาะสม โปร่งใส สร้างสัมพันธ์ที่ดีกับฝ่ายการเมือง และนี่คือ ผลึกวิสัยทัศน์ในระบอบทักษิณ จึงไม่แปลกที่รัฐบาลเพื่อไทยมองว่าการแทรกแซงครอบงำเหยียบไว้ใต้อุ้งเป็นเรื่องปกติธรรมดาในการบริหารประเทศภายใต้ตรรกะระบอบทักษิณ จึงไม่แปลกที่นักวิชาการบางคนที่เป็นติ่งสัมภเวสีที่นิยามความเป็นแบงก์ชาติว่าเป็นหน่วยงานของรัฐและมีภารกิจเพื่อเป็นงานของธนาคารกลางทำงานในหน่วยงานรัฐจึงเป็นเจ้าหน้าที่รัฐโดยผู้กำกับดูแลคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่เป็นฝ่ายการเมือง ที่ผ่านมารัฐบาลลุงตู่เพียรสร้างรักษามาตรฐานประเทศไทยเสถียรภาพระบบการเงินการคลังของประเทศ จนประเทศสามารถก้าวข้ามกับดักหนี้ครัวเรือนในช่วงวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรคโควิด -19 พฤติกรรมการโชว์ผลึกวิสัยทัศน์ชัดเจนว่าเป็นสคริปต์ที่ถูกเขียนให้นางปราชญ์ฆ่าตัวตาย เพราะสังคมไทยย่อมวัดคุณค่าภูมิปัญญาและศรัทธาของคู่กรณีได้เป็นอย่างดี หรือนี่คือกับดักฟาดกับนายใหญ่คือหลุมมรณะที่บางกลุ่มในพรรคเพื่อไทยเขียนเพื่อสกัดกั้นศูนย์อำนาจพรรคเพื่อไทยตอบโต้การปรับคณะรัฐมนตรีในส่วนพรรคเพื่อไทยไม่นานมานี้ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ